มีแน่นอนค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจัดให้เรื่อยๆนะคะ เหลืออีกกี่คันเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืออีกห้าคันเนาะสำหรับ
เอ้ยเอ้ยพี่ตูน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 
หกคันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะโหอันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆคันนี้นะคะเป็นรถ โอ ซี นะคะ
ไม่เอาคืออะไรคืออะไรครับคืออะไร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 
ดูดูไม่ได้ครับดูไม่ได้
คืออะไรคืออะไร
หยอกค่ะหยอกหยอกหยอกอ่ายังยังสนใจกันอยู่ใช่ไหมคะยังไม่หลับใช่ไหม
โอ้ยนี่กูขึ้นมาแก๊งมาไม่ถึงเดือนอีกรอบนึงเนี่ยกูมีเงินเป็นสองร้อย M อะ
คันนี้นะคะเป็นรถ
สองร้อยอะ
โอ ซีนะคะเป็นรถ
มีเงินสองร้อย M
บอกได้เลยว่า
พูดเลยมีสองร้อยอะ
ใจเต้นตุบๆเลยอะ
คนเดียวด้วยนะไม่รวมกับใครนะ
ใจเต้นตุบๆเลยอะอ่าเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่อยากพูดชื่ออะอยากให้ดูคลิปอะเนาะ
ใช่ครับรอดูสักครู่
เราอยากให้ดูคลิปอะแล้วแบบ
บอกเลยว่าเห็นแล้วก็กรี๊ดแน่นอน
จริงเพราะว่าคันนี้นะคะเราจัดมาเพื่อทุกๆท่านจริงๆนะคะสำหรับคันนี้รถประมูล โอ ซี นะคะเราจะมีทั้งหมด
หายดิหายดิโดนด่าก็หายดิ
สอง
ไอคนโดนด่าก็หายดิหนีดิหนีดิ
สองคันเท่านั้นที่เราเตรียมมาในวันนี้นะคะจะเป็นคันที่เราจะรับชมคลิปนะคะเป็น
คืออะไรคืออะไรคืออะไรครับคืออะไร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 
หยอกเก่ง
อันนี้มุกป่ะครับเนี่ยอันนี้มุกใช่ไหม
หยอกอีกแล้ว
เมื่อกี้เหมือนมาแล้วนะ
อ่านะคะก็ดนตรีของเราก็จะค่อนข้างเอ่อเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าค่ะเราไม่ต้องเปิดตัวเป็นคลิปก็ได้เราเปิดตัวเป็นรถมาเลยจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ลิขสิทธิ์เฮ้ยลิขสิทธิ์เฮ้ยลิขสิทธิ์เฮ้ย
เฟอร์
สวยจัดอ่ะ
อุ้ยโมเดลสวยมาก
โอ้ย เอ เอฟ เก้าสิบตัวแข่ง
มีสต็อปให้ดูด้วย
พี่ก็พี่ก็ render สี่ เค สมอีกเนาะ
เออ โฟร์ เค ทำไมเนี่ย
สวยสวยสวย
คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็น Ferrari นะคะ เอส เอฟ เก้าสิบ ประมูล โอ ซี นะสำหรับคันนี้นะคะ
โอ้โห
อันนี้สวยว่ะ
โคตรเท่
โหแล้วแจ็คต้องมีดิเพราะแจ็คมี โอ ซี อ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่มีครับ
เปิดประทุนได้ปะเนี่ย
โมเดลสวยมากเลย
สวยไหมคะสวยสุดๆนะนี่คือเรา stop ภาพให้ดูใกล้ๆนะคะ
อ๋อนึกว่าแบบ
ชัดเจน
คลิปกระตุกไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรา stop ภาพให้
อ๋อโอเคครับผม
อ่านะคะให้เห็นกันชัดเจนนะเดี๋ยวคลิปไปนะคะเราต้อง stop ให้เห็นชัดเจนอ่ะโอเคสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่บอก
บ้านมึงไม่มีตังค์ก็เลยไม่มีก็ใช่ไงก็ไม่มีตังค์ไงน้องเออก็รู้ว่าพี่ไม่มีตังค์ก็รู้นี่ก็พี่บอก
สวยจริงๆนะคะ
นะ
สองคัน
ใครรวยเหมือนครอบครัวเองวะน้อง
ที่เท่าไหร่ดีครับพี่
เราตั้งราคาไว้ไม่แพงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ห้าพัน โอ ซี นะคะ บิดครั้งละ หนึ่งพัน เท่านั้นค่ะ
อืม
อ่าบางคนเติมกาชาหมดไปมากกว่านี้นะเราเอ่อเป็นคนกลางให้นะคะสำหรับการประมูลครั้งนี้นะคะสำหรับใครที่อยากประมูลนะคะ เดี๋ยวให้มาดูรถใกล้ๆเนาะอ่าเดี๋ยวเราเอารถมาให้ดูใกล้ๆ ชมกันแบบใกล้ๆเลยดีกว่านะคะสำหรับใครที่อยากเห็นตัวรถนะคะอ่าโอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ ขึ้นมาดูรถใกล้ๆก่อนได้เลยนะคะ มาพิจารณาก่อนใกล้ๆได้นะคะ
ไปค่ะหรอค่ะ
มีล่องหนได้ด้วยพี่
อ้าว
อุ้มเออร้อยนะ
ทำไมไปดูรถ
อ้าวรถล่องหนเหรอครับ
ห้าพันเหรอ
โอ้ย
อุ้มมันเลย
เดี๋ยวรอรถนะคะสักครู่นะคะรถกำลังขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ
ดิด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 อร่อยดิ
นี่ไม่ใช่ระบบ intelligence
ดิดมาหน้าดิดมาหน้าหน่อยดิดมาหน้าหน่อยดิดมาหน้าหน่อยดิดมาหาพี่มาไอ้ลากมามาหาพี่มาไอ้ลากน้องน้องรักพี่มาสวย
ผมมีผมมีห้าหมื่นพี่แจ็ค
อ่าเผื่อตอนนี้นะคะอยากใครยังไม่เห็นรถนะคะแต่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเครื่องไหมคะได้ยินเสียงเครื่องไหมคะ
อันนี้อันนี้ใส่ผ้าคลุมล่องหนหรือเปล่า
ให้พี่โอนให้ก่อน
ไม่เห็นไม่เห็น
คันนี้นะคะ เป็นคันที่สามารถเปิดหลังคาได้ด้วยนะ
ว้าย
เปิดประทุนเฟอร์รารี่สปอร์ตอ่ะ
รับลมอ่ะ
หรูอ่ะหรูอ่ะเปล่านั่งแล้วแบบ
เอ้ามาไม่เต็มอีกเอ้าเฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ย
ประกอบเนี่ยหาสถานที่
โอ้โหรถโกงจัดเลยรถมี
ปกติเขาเปิดข้างบนไม่ใช่เหรอ
เห็นวอล์กด้วยเหรอ
รถเปิดข้างล่าง
ด้วย
พี่ก็ไล่เบาเกินนะ
intelligent
รถแม่งยังไม่ทำสีเลยเฮ้ย
โอ้ลมลมโต้ลมเลยอ่ะรถคันนี้โต้ลมเลย
อ๋อมาแล้ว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 
อันนี้เป็นรถที่ต้องขยี้ตานิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
ต้องขยี้ตา
คิดว่าระบบ intelligence นะเลย
ขึ้นมาดูนะครับ
พี่ตูนก็ทำระบบ intelligence อีกเนาะพี่ตูน
อ่าขึ้นไปดูได้รับชมได้นะคะสำหรับคันนี้อ่าขึ้นไปเปิดประทุนได้นะคะคันนี้เปิดประทุนได้อย่างที่บอกนะคะ
พี่แจ็คเอาไหมพี่แจ็ค
เธอดูดาว
ช่วยไหมพี่แจ็ค
เฟอร์รารี่ เอส เอฟ
เขาแก๊งไหมพี่แจ็ค
ศูนย์นะคะคันนี้
ไม่กล้าขึ้นไปดูแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแคส
เดี๋ยวรอดูราคา
เออตะกี้ผมว่าแคส
กูว่าแม่งน่าจะพุ่งอยู่
บอกเลยว่าต้องเป็นคนที่ชอบความเร็วเท่านั้นนะครับ เพราะว่า
ผมว่า
เฟอร์รารี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความ
แสนอยู่แล้วมั้งครับน่าแสนอยู่แล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
มันน่าจะ
ไปเติมแพ็คไอ้นี่เลย
ขี่ม้าขี่ม้าชวนเธอมาขี่ม้านะครับผม
แพ็คอะไรนะ
แพ็คแท็กอะ
อ๋อเปิดเติมไปกี่แพ็ค
อ่า
สาม
โอ้
โอ้โห
ได้แท็กถาวรปะ
โหยังหล่อ
น่าเหมาะกับเสียดินร้านทองว่ะ
โอ้โห
ดูเสียงนะคะ แค่เสียงก็สั่นแล้ว
ลองหยอดดูดิลองหยอดดูมาได้ลองหยอด
เอาละครับผมไปครับเชิญครับ
อ่าตั้งราคานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตั้งต้นราคาไว้อยู่ที่
สองหมื่น
พันนะคะ บิดครั้งละหนึ่งพันเท่านั้น
ใส่ไปน้อยๆกว่าก็ได้
ใครที่ชอบคันนี้นะคะ เปิดการประมูลเลย
พี่พี่ทักข้อความ
ซันต้าสองหมื่นครับ
เผื่อเอา
โอ้ย
เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้
ซันต้าสองหมื่นครับ
อ่ะซันต้าสองหมื่นนะคะหกศูนย์สามหมื่นค่ะ
ไปไม่ทันเลยว่ะพี่
โอ้ย
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่น
รอรอดูก่อน
สี่หมื่นคุณลิกใช่ไหมคะหกศูนย์
โอ้ยเชี่ย
เลยห้าหมื่นครับ
คุณเลห้าหมื่นค่ะ
หกหมื่นครับ
หกหมื่นหกศูนย์ค่ะ
มันมีครับ
หกศูนย์หกหมื่นครั้งที่หนึ่งนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับบอกเลยว่า
สู้ไหมคะ
สวยแบบจี๊ดจ้านะหกศูนย์หกหมื่นครั้งที่
หกหมื่นนะคะ อยู่ที่หกศูนย์นะคะ ตอนนี้
เราจะนับช้ากันหน่อยขออนุญาตบีบหัวใจนะ บอกเลยว่าเปิดประทุนได้นะคุณผู้ชมหกศูนย์นะครับ
แจ็คเอาดิเพื่อนที่หกศูนย์ตอนนี้ค่ะ
หกหมื่นครั้งที่
มีใครจะสู้ไหมคะหกหมื่นค่ะ ตอนนี้หกศูนย์
นะ
แจ็คก็ดีเพื่อน
บอกเลยว่าสีแดงนี่มันแรงจี๊ดเลยนะครับคุณผู้ชม
ซัน ซัน
โอ้โหลิซ่าดู
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เราเตรียมมาให้แค่สองคันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้
หกหมื่นหกศูนย์นะครับ
ศูนย์ หมื่นนะคะ
ครั้งที่
มีใครจะสู้ไหมคะ
ครั้งที่สี่ครับ
หกหมื่น
นับแต่ละอย่างผมมีหัวใจ
ยู เอฟ เจ็ดครับ ยู เอฟ เจ็ด ยู เอฟ เจ็ด
ยู เอฟ เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นค่ะ อยู่ที่เจ็ดหมื่นตอนนี้ ยู เอฟ นะคะ
ยู เอฟ นะครับผม
ยู เอฟ เจ็ดหมื่นนะคะ มีใครจะสู้ ยู เอฟ ไหมคะ
ครับเอาละครับผมลองจับหัวใจครับผมแล้วก็เปิด K-Bank ดูนะครับผม
ยู เอฟ เจ็ดหมื่นนะคะตอนนี้
นะครับผม
อยู่ที่เจ็ดหมื่นค่ะ มีใครจะสู้ ยู เอฟ ไหมคะ
โอ้โหเจ็ดหมื่นห้านะครับ
เจ็ดหมื่นห้าค่ะ
ยู เอฟ แปดครับ
ยู เอฟ แปดหมื่น
โอ้โห
ยู เอฟ
บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะเฟอร์รารี่นะครับ ยู เอฟ แปดหมื่นครั้งที่หนึ่งครับ ยู เอฟ นะครับผมแปดหมื่นนะครับผมสำหรับเฟอร์รารี่คันนี้นะครับครั้งที่สองครับ
แปดหมื่น ยู เอฟ นะคะ
หมื่นนะครับผม เอส เอฟ เก้าเก้าศูนย์นี่นะบอกเลยว่าโหดนะครั้งที่สามครับ ยู เอฟ
แรงสวยสปอร์ตนะคะ
แปดหมื่นนะครับ ยู เอฟ ครั้งที่
ที่ ยู เอฟ นะคะตอนนี้
ครับเอาแล้วครับบีบหัวใจนะครับผม
มีใครจะสู้ไหมคะ
มีใครสู้ไหมครับผมสีแดงนะครับผม
แปดหมื่นห้า
เท่าไหร่นะคะแปดหมื่นห้า twenty one แปดหมื่นห้าค่ะตอนนี้
เอาเลยครับผมเฟอร์รารี่นะครับผมแปดหมื่นห้าครั้งที่
มีใครจะสู้ twenty one ไหมคะเท่าไหร่นะคะ
ตลอดคนนี้
แปดหมื่นห้าครับผม
ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นห้า twenty one นะคะ
สองครับเอาเลยครับผมเฟอร์รารี่นะครับผมสีแดง
มีใครจะสู้ twenty one ไหมคะแปดหมื่นห้าค่ะตอนนี้แปด
แปดหมื่นห้า twenty one ครั้งที่สามครับ
Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ นะคะคันนี้
แล้วนะ
ไม่ธรรมดาแน่นอน
แปดหมื่นห้านะครับผม twenty one ครั้งที่สี่ครับ
คันที่สี่แล้วนะคะแปดหมื่นห้า twenty-one มีใครสู้ไหมคะ
เสียงดุดุบอกเลยว่าซิ่งซิ่งนะครับ ควบมานะครับผมแปดหมื่นห้า twenty-one ครั้งที่ ครั้งที่
ไม่ประมูลเสียดายนะคะ
ปิดประมูลครับผมโอ้โห
อ่าเรียบร้อยนะคะ อยู่ที่ twenty-one แปดหมื่นห้านะคะ การประมูลมอบคันนี้ให้เลยค่ะ
ต้องงับช้าๆเลยครับผม
twenty-one
เพราะว่าอยากให้แบบ อยากให้แบบสนใจกันจริงๆนะ เพราะว่าแบบมันเป็นรถที่บอกเลยว่าเปิดประทุนได้ด้วยนะ แบบโอ้โหมันหาไม่ได้แล้วนะครับจังหวะนี้ ทั้งซิ่งทั้งสวยเปิดประทุนขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าเฟอร์รารี่นี่เป็นหนึ่งในรถที่เกี่ยวกับความเร็วโดยเฉพาะเลยนะครับผมใช้อุ้มได้ดีแน่นอน
พิธีกรเหงื่อตกเลย
โอ้โหขนลุกเลยครับผม
ใช่ใช่ใช่
ลั่นกันมาตั้งแต่สามหมื่นเมื่อกี้ขึ้นมาแปดหมื่นห้าโอ้โห
เกี่ยวกับกูและบักมี่ดูบ่อยๆแสนหนึ่ง
เอาละครับผมยินดีด้วยครับผม
คุ้มค่าแน่นอนนะคะ
คืออะไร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 
โอเค
โอเคน้องโอเคโอเค
คืออะไรคืออะไร
คันต่อไปที่เราจะมาแสดง
หล่อจริงเพื่อนแปดหมื่นห้าคุ้มจัดเลยเพื่อนหล่อ
นะคะก็ จะเป็นรถ
แต่สวยจริงนะ
สำหรับสายฟาร์มนะคะ เอาใจใส่ฟาร์มนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับสายสปอร์ตสาย
ช่วยด้วยครับพี่ผมไม่มีตังค์จ่ายครับพี่ช่วยผมด้วย
นะคะ
ไม่มีตังค์จ่ายเขา
นะคะ เป็นรถ สามร้อยห้าสิบ โลนะคะ ประมูล ไอ ซี นะคะคันนี้นะ มีทั้งหมดมาแสดงถึง สาม คันนะคะ
ใช่ครับ
อ่าฟังไม่ผิดนะคะ สามร้อยห้าสิบ โลเชียวนะนะคะ มีจำนวน สาม คันมาประมูลในวันนี้นะคะ
โอ้ยไม่รอบที่แล้วลิโหดกว่า
ตั้งราคา อยู่ที่
แสนเจ็ด
หนึ่งล้านบาท
เฮ้ยเคอรี่
ทำไมหน้าตามเป็นอย่างนั้น
คันละหนึ่ง
เคอรี่เยอะแล้วเคอรี่
ได้ป่ะจู
เอารถคันนี้
เฮ้ยรถกูเฟี้ยวกว่ารถกูเฟี้ยวกว่า
ครับ
รถกูเฟี้ยวกว่า
เข้าข้างหลังได้หรือเปล่าครับคันนี้
เฮ้ยเข้าได้นี่หว่า
เข้าข้างหลังได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอตัวรถขึ้นมาสักครู่นะคะ
เข้าได้นี่หว่า
โอเคครับเดี๋ยวให้ลองให้ทีมงานเปิดหลัง
ผมว่าจะขับรถคันนี้ไปส่งรถแจ็คกี้หน่อยครับ
นี่
ขึ้นได้เปิดเปิดเปิดข้างหลังได้นะคะ
เฮ้ยถูกกว่าครึ่งหนึ่งอะถูกกว่ารอบที่แล้วครึ่งหนึ่งอะ
นั่งได้สี่คนนะคะสำหรับคันนี้
ลองลองลองขึ้นมารับชมก่อนไหมครับ
รถเฮียอะไรอ่ะ
ซื้อรถแล้วแถมไก่อยู่ในรถไหมคะเนี่ย
โอ้แจ็คโดน
ไม่ได้ขนไก่ครับผม
แถมพิธีกรไปนั่งด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ย
พี่กรณ์คนไหนคะเนี่ย
ได้ปะได้เยอะป่ะ
อ๋อสนใจคนไหนเลือกเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ได้กี่คันได้สองป่ะถึงไหม
เราจะเริ่มกันเลยไหมครับ
เรา
เตรียมมาแสดงสามคันนะคะ
นั่งสี่
โลนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับในนี้ใช่ไหมครับ
ฟาร์มนะจ๊ะ
หมดงานฟาร์มมาให้อ่ะ
เกี่ยวกับในจำกัดในห้าคันใช่ไหมครับรถโลเหรอครับ
รถเราเกี่ยวไหมครับ เดี๋ยวให้ทีมงานสักครู่นะครับ
เออทำไมแค้นหมดเอา
แตกแตกเอา